และนี่แหละ
มากๆค่ะคือเหมือนแบบทุกครั้งที่มีงานที่แบบว่าให้เราไปร้องเพลงอ่ะบอกแล้วจ้าง100เล่น1,000 10,000
เออ
เมื่อกี้เล่นเต็มที่เลย
สุด
ร้องสดด้วยเมื่อกี้กับเปียโนพี่โตด้วย
ลองสดค่ะลองสดทุกงานค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะไปร้องกับคุณโอบบ้างคะ
ชงเลยอีกแล้ว
อ่าหัวเราะเลย
เอาเข้าเลยเหรอ
ก็แล้ว
เข้าแล้ว
เอาเลย
เข้าเลยเลยเดี๋ยวถามแล้ว
ก็แล้วแต่โอกาสแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
กับโตก่อน
plan
เออมีงานติดต่อบ้างยังพี่ปางให้ไปออกด้วยกัน
มีค่ะมี
วาเลนไทน์นี้ไหมคะ
เออ
วาเลนไทน์พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
อ่า
บอกใครอ่ะ
พรุ่งนี้ทำอะไร
บอกใคร
พรุ่งนี้เนี่ยค่ะพรุ่งนี้ไม่มีงานค่ะ
อ่าพี่โอบก็ไม่มีงานเหมือนกันไปไหนหรอ
ผมไม่อยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย
อันนี้เราบอกใครบอกค่ะ
เออแต่โอไม่อยู่เมืองไทย
เออ
ช็อต feel อีก
ไม่มีนัดเหรอคะพรุ่งนี้คุณปราง
ว่างอยู่ค่ะ
โอเค
อ่า
รู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าวาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงาแล้ว
นี่แหละ
ก็ไม่เหงาทุกวันอยู่แล้ว
วายอันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
ไม่เหงาอยู่แล้วเพราะมีเพื่อนดีๆครอบครัวน่ารัก
อ่าแค่มีความรักรอบตัว
ความรักรอบตัวเรา
พรุ่งนี้มีแอบลุ้นหรือว่าแบบ
เออ
คาดหวังอะไรไหม
ไม่ลุ้นไม่คาดหวังเลยค่ะอย่างที่บอกชอบความเป็นธรรมชาติไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะขอร้อง
แล้ว14 กุมภาเนี่ยคือจะได้เป็นช่อดอกไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่าอะไรคะ
ก็ยังไม่รู้เพราะวันนี้ยังไม่ใช่วันที่14ไง
แล้วอยากได้อะไรเราชอบอะไรต้นไม้
ไม่อยากได้อะไรเลยอยากขอแค่เวลาก็พอ
ต้นไม้ได้ไปแล้วไงตอน
อ๋อ
ตอนเขามายินดีไง
ต้นไม้เขามีไว้แสดงความยินดีค่ะไม่ได้แสดงความรัก
ว้ายแล้วแสดงความรักต้องทำยังไงอะ
ทำกันบ้าน
แสดงความรักต้องทำยังไงหรอวิดีโอคอล
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เพลงประกอบดีมากเลยอ่ะ
รอไหมรอ
คิดถึง
video call ไหมรอ video call เขาไหมพรุ่งเนี้ย
เดียว
เออ ไม่ตอบละ
ไม่รอ
ไม่รอหรอ
รอทำไม
เออ
ปางเหมือนครั้งที่แล้วปางก็พูดถึงเรื่องเวลาครั้งนี้ปางก็พูดถึงเรื่องเวลาอีก
เออ
ใช่คือสำหรับปาง
แสดงว่าโอบไม่ค่อยมีเวลาให้หรอ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาให้เรายุ่งมากด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่จะหาเวลาเจอกันอยู่แล้วหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะพัฒนาอะไรได้สำหรับบางเวลาเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า
อ่า
มันควรจะได้เรียนรู้กันและกันให้มากก่อนที่จะแบบตัดสินใจอะไร
สบายใจไหมคุณตาว่าแบบว่าเออโอบเขาพูดก่อนเขาเหมือนแบบเปิดเกมรุกก่อนอะไรเงี้ย
กดเก็บรุก
ก็ดีพอที่ผ่านมาบอกให้เขาจีบแบบไม่จีบไง
อ่า
เขาก็เลยแบบ
ก็เป็นแบบนั้นไป
ไม่กล้า
แสดงว่าเรารู้มาตลอดว่าจริงๆเขาก็มีใจให้เรา
ก็ รู้แบบไม่รู้ไง
เออ
มีเซนตอนไหนมีเซนตอนไหน
ไปเรื่อย
เออ กลิ่นมายังไง
ก็อยู่ตลอดไงไม่ไปไหนไง
อ๋อเหรอคือเขาพยายามโทรหาเราตลอดทักทายทักถามตลอดหรือยังไง
แต่เป็นแบบเพื่อนกันค่ะเพื่อนกัน
เออทุกวันนี้ happy กับการแบบค่อยๆเป็นค่อยไป
ใช่บางอย่างที่บอกบางไม่ชอบให้ใครมาจีบบางแบบลุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบ เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบธรรมชาติดีจริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เวลาหันมาปุ๊บก็เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ไม่ได้เห็นตลอดแบบก็บอกอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
เออเขาหรือเราไม่ค่อยมีเวลา
ทั้งคู่ทั้งคู่ เราทำงานเยอะเขาเที่ยวเยอะ
เออเออแล้วได้ดูบทสัมภาษณ์เขาไหมว่าจุดเริ่มต้นที่เขาได้มาเจอเราหรือคิดถึงเราเนี่ยคืออะไร
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเขาแบบหาแบบนักแสดง MV ไม่ได้แล้วเขาแบบเปิดไอจีมาแล้วโผล่ขึ้นมาเป็นรูปเรา
อ๋อเรื่องที่ไปเป็นนางเอก MV ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เป็นพรหมลิขิตไง
อ่ะพูดเองเลยเหรอ
เราก็รู้สึกอย่างนั้นหรอ
พูดเองเลยเหรอ
พูดเล่น
ไม่เล่นแล้วล่ะอันเนี้ยเออ
ก็ บอกว่าสไลด์ถ่ายไอจีเราเจอไงก็แสดงว่าแบบเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าไม่รู
เออเออ แต่ว่าเราก็รู้สึกงั้นเหมือนกันว่ามันคือพรหมลิขิตทำให้แบบมาเจอกัน
้ ไม่ตั้งแต่รู้จักกันเรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากกว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบอย่างที่ปางบอกเขาให้คำปรึกษาอะไรปางเยอะมากในฐานะแบบ ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันเฉยๆค่ะ
เออ กำลังใจแบบว่าเขาเรียกการส่งเสริมด้านใจกันนะปางเขาส่งเสริมเรายังไงบ้างเพราะทำงานมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ล้า
เออ
ก็
เออ
ไปไหนเออเฮ้อ
งงมาก
เออ
กำลังใจเหรอคะ
ปวดท้องเดี๋ยวทานตรงนี้ได้เลยนะคะ
ว่าพาราว่านี่ว่าเพลงพารา
ก็ให้กำลังใจคือส่วนใหญ่เขาก็เขารู้ว่าเราเจออะไรดราม่าเยอะส่วนใหญ่เขาก็แค่เป็นกำลังใจให้เฉยๆว่าแบบเออทำได้อยู่แล้วอะไร
เออ เออ
มันมีแบบ feel อ้อนๆไหม
ออนออนออน
อ้อนๆ
เออ
ออนออนออน
แบบเราเหนื่อยอ่ะ
เสียงสามเสียงสี่อะไรเงี้ย
อ่ะลองโทรศัพท์ดู
ไม่เป็นเพื่อน
เออแกล้งอ้อนให้ดูหน่อย
เออเออ
ใครอ้อนใครเดี๋ยวหนู
ปาง
ไปปาง
เขาอ้อนเราไง
เอาปาง
โอบอะอ้อนเราไหมหรือเราอ้อนโอบเอางี้อะ
ต้องตอบด้วยเหรอเนี่ย
ตอบสิเราเป็นดารา
เอามันมีไม่ใช่ไม่ใช่
ตอบหมดแหละดาราห้ามมีอะไรปิดบัง
ไม่ใช่กับเพื่อนมันก็อ้อนได้ไงกับเพื่อนก็อ้อนได้เคย
เออ
ลองอ้อนให้ดูหน่อย
อ้อนกับเพื่อนปะล่ะเออ
ไม่เอา
อ่ะแสดงว่ามี
ทำไมเธอดูเขินจังเลยอะปราง
แสดงว่ามี
ทำไมชอบเขินเนี่ย
มันมีป่ะฮัลโหลเตงอะไรอย่างเงี้ยมี
ไม่มีไม่มีพอแล้วพอแล้ว
มีมีอ่ะแล้วไม่ปกติเราคุยกับเขาเราคุยน้ำเสียงแบบไหนปลางเช่นสมมติโอบโทรมาฮัลโหลปลาง
ก็เสียงนี้แหละสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว
เออ เออ เออ
จริงเหรอ
เราเรียกเขาอะไร
เนี่ยอ่ะปากมาเลย
เราเรียกเขาอะไรปางเรียกเขาอะไร คนเนี้ยโอ้
เขาบอกมีคำโอบบอกว่ามีคำเรียกเฉพาะสองคน
ไม่จริงเชียงไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้นพวกเธอโกหก
ชีบอกหลังไมค์ค่ะ
พวกเธอโกหก
ชีพูดหลังไมค์ค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
อ่ะ
เจ๊
แต่ว่ามี
เจ๊
ไม่จริง
แต่ว่ามี
เจ๊ นางบอกอยู่เรียกว่าหมี
เออ อีนี่ก็โป๊ะ
โอ้แล้วไม่มีค่ะเรียกกันปกติค่ะปกติ
เออ เรียกอะไรโอบเหรอเรียกโอบ
ก็เรียกโอบปกติ
งั้นถามกันโอบได้ดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วไหม
อ่า
ได้ดูแล้วหรือยัง
ดู
เขาว่า
เขาดู
เขายังไงบ้าง
เผลอเขาดูอยู่ตอนนี้
เขาบอกเขา
เอาแม่ละครั้ง
เออ
ติดตาม
ที่แล้วเขาดูเราเขารู้สึกยังไงบ้างเขาชอบเราอยู่ไหมว่าที่เราขำขนาดนั้นอ่ะ
เออสวยด้วยตลกด้วย
ชอบอยู่แล้ว
เขาบอกอะไรอะไรนะชอบอยู่แล้ว
สดๆเรามันสาวรุ่นใหม่เออว้าย
แล้วนึงตอบขนาดนี้คำถามต่อไปถามว่าอะไรดีถ้าเป็นนักข่าวอ่ะ
คือ
เออ
จะถามอะไรอีกไม่มีอะไรจะตอบแล้ว
ไม่ แต่วาเลนไทน์นี้ไม่ต้อง
ก็ถามว่าเขาพอเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่แต่ เขาแซวเราว่าไงบ้างฮะ
แซวว่าอะไรหรอก็แซวว่าแบบจีบไม่ได้แล้วเลยหรอ
อ๋อ วันนั้นชาวเน็ตเป็นห่วงปางว่าวันนั้นผมร่วงไหม การม้วนผมแบบอะไรของเราอ่ะวันนั้นอ่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่แต่วันนี้
เออ ผมหมดหัว
ผมสวยอยู่
อ่ามันเขินเหรอพี่นักข่าวเขาขยี้เหรอหรือยังไงปราง
อ่า
ก็เขาไม่ได้คอนเทนต์สักทีเขาก็ถามไม่อยู่
เออใช่ใช่ใช่ขับไปเรื่อยๆเออ
อ๋อเขาไปขยี้เรา
พอเราตอบว่าเออโสดอยู่แต่จีบไม่ได้แล้วนะคะจบเลย
อ่า อ่า
เออเพราะว่าได้คอนเทนต์แล้ว
เพราะว่าไงเพราะว่าโอบจีบอยู่
บอกว่ามีเจ้าของแล้ว
ก็คุยอยู่คนเดียว
ก็คุยทีละคน
ไม่คือปกติเวลาคุยกับใครเนี่ยบางจะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นการที่ปางบอกว่าจีบไม่ได้แล้วยังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนกัน
คุยคนเดียวโอเค
อ่า
แต่หมายถึงว่า
ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบคุยกับใครอ่ะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นอ่ะขอคุยกับคนนี้ก่อน
คุยคนเดียว
เออ
แล้ว เดี๋ยวว่างบอกใหม่
เออ
อ่า
ไม่แต่ว่า
ก็ไม่นานหรอก
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ว่างเออ
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
อ่าแต่ว่าพวก
ว้าย แสดงว่าไม่ใช่คนคุยแล้วตอนนี้พัฒนาไปมากกว่าคนคุย
ก็เดี๋ยวถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวบอกแต่ตอนนี้ยัง
เออ
ไม่แต่พวก
หรือว่าหรือ
หลังวาเลนไทน์ขยับสถานะไหม
หรือว่าพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนสถานะ
ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ไงไม่รู้
อ่า
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมแบบคนจับต้องเยอะเลยอ่ะ
หลังจากพรุ่งนี้เออ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่เคยตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์เท่านี้มาก่อนเลย
ไม่แต่ว่าเด็กไม่ยังไงอ่ะ
ทำไมมันอาการมันเป็นยังไงมัน
เออ
ในใจมันคาดหวังเห
รออะไรหรือว่ายังไง
คือ
รอเออ
ไอเราอ่ะไม่ได้รออะไรแต่คนทั้งประเทศรออะไรอยู่
รออะไร
เออ
ไม่แต่มันกระชุ่มกระชวยใช่ไหมปาง มันดูปางกระชุ่มกระชวยมากกับวาเลนไทน์ปีนี้อะ
ใช่คือปกติวันวาเลนไทน์มันก็จะเป็นวันแบบวันแห่งความรักใช่ไหม
เออ
แต่อันเนี้ยมันลุ้นๆไงก็ไม่รู้
เออ
มันเริ่มหรือยังหมายความว่าจากความเป็นเพื่อนร่วมงานตอนเนี้ยปางเริ่มมีความรักให้กับโอบหรือยังคะ
ว้า
โอ๊ย
มันตรงไปเหรอคำถามมันตรง
อะไรอ่ะ
มันแรงไป
แรงไปเหรอ
นี่เก็บไว้เดี๋ยวฉันมีงานสัมภาษณ์
เริ่ม
โอเค
อีก
โอ้ย เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวหาประเด็นให้ใหม่ไม่ต้องกลัวตอบได้เลย
ไม่มันก็เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆพัฒนาแต่มันก็เป็นธรรมชาติดีหมายถึงว่าแบบ
อ่า
มันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากแบบเพื่อนร่วมงานมันก็แบบเออสนิทกันมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางว่ามันก็แบบ
เออ เออ
มันไม่รีบดีชอบค่ะ
อ่าแต่เราก็เริ่มมีความให้ใจเขาแล้ว
ก็คุยอยู่คนเดียวก็บอกเราไงว่าแบบโสดแต่ไม่ว่าง
เออ
เออ
แล้ว
รักเขาแล้วเหรอคะ
ว้า
ไม่พูดหรอก
เออ
พอหรือยังได้หรือยังคอนเทนต์อะ
ยังไม่ได้เลยเลย
โอเคเธอ
อ่ะ งั้นพรุ่งนี้ลงรูปสวยๆกันเดี๋ยวจะมาประกอบข่าว
เอ อ
ลงรูปสวยๆนะ
เออ
ได้ค่ะไม่ว่างมีนัดแล้วพรุ่งนี้
อ้าว
อ้าว
เอ้า
สรุป
อ๋อไม่คือประโยคจบเหมือนกันที่แล้วก็จบเหมือนกันประโยคนี้
สรุป
ก็คือ
ไม่ว่ามีนัดแล้วพรุ่งนี้
เออ คุณนี้สรุปไว้ไง
ไม่ว่าง
ไม่มีงานแต่มีนัดแล้วค่ะ
อ่า
อ่า นัดกับใคร
นัดกับใคร
เออ
มีอยู่คนเดียวก็เลยต้องไปกับคนนั้นค่ะ
เออ
โอเคไหม
ลงรูปกี่โมง โอบเหรอ
จะเห็นลูกคู่ไหม
เออ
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 หวานกี่โมงหวานกี่โมง
ขอคิดดูก่อน
เออ
นั่งดินเนอร์แล้วสลับกันถ่ายคนละมุมเงี้ยเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คอนเทนต์ซ้ำนะคิดใหม่นะ
ไปเรื่อยนะคะ
เออ
ซ้ำแล้วหรอใช่ไม่ได้
มันซ้ำ ทุกคู่ถ่ายเราอย่าไปถ่ายอย่างนั้นเราแบบมุดไปใต้โต๊ะบ้างแล้วเซลฟี่ไหมเออ
เอานะเดี๋ยวก็รู้
<laughs> พรุ่งนี้
ปล่อยฉันไปเถอะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมเอาแค่นี้
ไม่ไหวแล้วไป
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหม
ผมค่ะผมยุ่งค่ะช่างผมมองแล้วค่ะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมคะปาง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เล็กๆโอเคโอเค
โอเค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 
ได้ถ่ายรูปอะไรกัน
อ่ะไปไปไป
อันแรกหรือ
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ปางกล้องนี้จ้า
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึง
แฮชแท็กหวานกี่โมง
เออ
หวานกี่โมง
1 2 3 1 2 3โอเค
อ่ะกล้องนี้ค่ะ
โอ้ยสวยนะ
สวย
แบบเวลานั้นอีกนะมาเวอร์อีกนะกูกลัว
อีกรูปนึงอีกรูปนึงค่ะ
ตี
ปรางก็มี